สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนนะครับจะมาเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับในมวยช่องสามศึกจ้าวมวยไทยนะครับถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรตมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับก็มวยห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังนะครับมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดัง เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ยี่สิบนะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้ผลงานการประกบคู่มวยก็เป็นหน้าที่ของคุณสมจิตเว้นแก้วนะครับโปรโมเตอร์ในศึกจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าจัดมวยได้คุณภาพคับแก้วเลยนะครับมีมวยรอบตัดเชือกสองคู่แล้วก็มีการชิงแชมป์อีกสองคู่นะครับหลังถ่ายทอดสดนะครับคู่ที่ห้าก็ยังเป็นการชิงแชมป์อีกนะครับแต่ว่าเราอาจจะได้ดูการถ่ายทอดสดแค่สี่คู่นะครับเวลาการถ่ายทอดสดไม่หมดแค่สี่คู่นะครับเรียกว่าวันนี้จัดไว้ค่อนข้างจะคุณภาพคับแก้วเลยนะครับ แล้วก็ศึกจ้าวมวยไทยในนัดนี้นะครับก็อนุญาตให้แฟนมวยเข้ารับชมในสนามได้นะครับแต่ว่าต้องไม่เกินความจุ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุนะครับแล้วก็ต้องผ่านการตรวจคุมเข้มคัดกรองเลยนะครับต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าในเวทีนะครับหรือว่าต้องมีผลการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือว่า เอ ที เค ภายในระยะเวลาที่กำหนดมายืนยันนะครับแล้วก็ต้องได้รับการยืนยันว่าฉีดวัคซีนครบโดสแล้วด้วยนะครับเรียกว่ายังคงคุมเข้มเรื่องมาตรการระบบรักษาความปลอดภัยปลอดภัยภายใต้เงื่อนไขที่สบคกำหนดทุกประการเลยนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ มาเริ่มกันคู่ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนี้เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินนะครับแบบน็อกเอาท์ครั้งที่เก้านะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นการตัดเชือกแล้วนะครับนัดสำคัญอีกหนึ่งนัดเลยนะครับคนชนะนี่จะเดินหน้าเข้าไปสู่ รอบชิงชนะเลิศนะครับกับทางด้านยอดนักรบชห้าพยัคฆ์ทันทีนะครับเนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้วนี่ยอดนักรบเอาชนะคะแนนก้องฟ้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปยืนรอชิงชนะเลิศเสร็จแล้วนะครับคู่นี้คนชนะก็จะเดินหน้าเข้าไปชิงชนะเลิศกับยอดนักรบชห้าพยัคฆ์ทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็จะไปชิงอันดับสามกับก้องฟ้า เค บี แอล นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับการชัยจิตเมืองนนท์นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็คือเพชรแสนคมเดอะเบสมวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงนี่การชัยมาหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนคมมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหก ลดไปจุดหกนะครับคู่นี้ดูว่าความสูงความยาวนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนคมจะได้เปรียบนะครับได้ลอยกว่านิดๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับการชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดยโสธรนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยมีคุณสุจิตแว่นแก้วและก็ซอเอสุนทรีโลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะร่วมกันอยู่นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเลยนะครับตีนหน้าเร็วเตะต่อยแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วหมัดหนักศอกคมนะครับเป็นมวยเพศอาวุธหลากหลายเลยชกยากจุกจิกนะครับแต่เรื่องหัวจิตหัวใจนี่ยังไม่ค่อยมั่นคงนะครับต้นๆนี้อาวุธดูสวยงามหลากหลายเลยแต่พอไปปลายโดนบดโดนเบียดโดนบี้หนักๆนะครับมียุบมีแกว่งให้เห็นหลายๆไฟที่ผ่านมานะครับ สามฟอร์มหลังนี่ก็บ่งชี้อยู่แล้วนะครับสามฟอร์มหลังนี่ชนะเพียงแค่หนึ่งไฟเลยแล้วก็อีกสองไฟนี่แพ้รวดเลยดูว่าหัวจิตหัวใจไม่ค่อยมั่นคงนะครับไปปลายมียุบมีแกว่งให้เห็นอยู่หลายๆไฟนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนคมนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบึงกาฬนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ The Best มวยไทยนะครับโดยมีเสี่ยต้อมนะครับธรรมศักดิ์รุ่งโรจน์นิติกุลนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็มีอาจารย์แจ็คกี้นะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับแข้งขวาแรงดักเตะดักแทงวงในไล่แขนนะครับขวางค้ำแทงศอกสวนอันตรายฟอร์มสดเลยนะครับไอ้เจ้าฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนคมนี่เป็นนักมวยฟอร์มสดเลยสามฟอร์มหลังนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าฟอร์มดูดีกว่านะครับสามฟอร์มหลังชนะรวดทั้งสามไฟนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงนี่ชนะเพียงแค่หนึ่งไฟเท่านั้นเองนะครับแล้ววันนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนคมดูว่าได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆด้วยนะครับอาวุธดูหลากหลายคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าความสูงความยาวอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแล้วก็ความสดของร่างกายก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินด้วยนะครับหัวจิตหัวใจอย่างที่แจ้งไว้แล้วทางด้านฝ่ายแดงนี่ต้นๆนี่อาวุธสวยงามนะครับอาวุธหลากหลายเลยนะครับแต่ว่าปลายๆนี่พอโดนบดโดนบี้หนักๆนี่มีแกว่งให้เห็นหลายๆไฟนะครับ วันนี้เรทนะครับเรทหลังจากชั่งเสร็จเลยนะครับประมาณแปดโมงครึ่งนี่เปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนคมนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองนะครับคู่นี้หลังชั่งเสร็จแปดโมงครึ่งนะครับฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนคมต่ออยู่ในราคาสามต่อสองนะครับผมก็ชอบแล้วก็มองมาที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนคมเดอะเบสมวยไทยนะครับวันนี้ดูว่าได้ลอยกว่านิดๆฟอร์มสดกว่าร่างกายก็ดูดีกว่าดูว่าหัวใจหัวใจดวงโตกว่านะครับวันนี้ก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านการชัยจิตเมืองนนท์นะครับพร้อมกับเดินหน้าไปชิงชนะเลิศกับยอดนักรบชห้าพยัคฆ์ชห้าพยัคฆ์ได้สำเร็จนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนคมเดอะเบสมวยไทยเรทเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสอง ส่วนคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นมวยรอบนะครับโดยเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามนะครับรอบตัดเชือกเหมือนกันนะครับ นัดนี้ก็ถือว่านัดสำคัญอีกหนึ่งนัดนะครับคนชนะก็จะเดินหน้าเข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศนะครับส่วนคนแพ้ก็จะไปรอยืนชิง รอชิงอันดับสามนะครับซึ่งสัปดาห์หน้าก็จะมีการตัดเชือกอีกหนึ่งคู่นะครับนั่นก็คือฉัตรเพชรสจโต้งปาจีนนะครับก็จะตัดเชือกกับชาติมังกรชห้าพยัคฆ์นะครับในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นทางด้านคู่นี้นะครับถ้าชนะก็จะไปยืนรอชิงชนะเลิศก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าสกาญจนาส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือพระฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมนะครับหรือว่าจากกลวิษณุกลการนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนนทชัยนี่มา หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ลดจุดสองนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินพระฤหัสน้อยนะครับมาหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับปัดหัวตัวเท่าเลยนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมากมายนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับนนทชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยมีคุณสมจิตแว่นแก้วและก็ซอเอสุนทรีโลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะร่วมกันนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเลยแต่ขวาต่อยขวารุนแรงนะครับวงในคล้องรัดมัดตียัดไส้แรงนะครับศอกสวนอันตรายนะครับแล้วก็ฟอร์มสดนะครับสามฟอร์มหลังนี่ก็ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับฟอร์มสดเลย ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพระฤหัสน้อยนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ ที บี เอ็ม ยิมนะครับโดยมีเสียตั้มกีรติเจริญลาภนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับทางด้านพฤหัสน้อยนี่เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายครบเครื่องเลยสูงยาวเข่าแหลมไล่แขนขวางแทงยัดไส้แรงนะครับศอกคม แล้วก็ฟอร์มนี่ก็ถือว่าไม่แตกต่างกันมากนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินพฤหัสน้อยนี่ชนะไปถึงสองนะครับแล้วก็แพ้เพียงแค่หนึ่งก็ฟอร์มอาจจะดูเป็นรองนิดๆแต่ก็ถือว่าไม่ห่างกันมากนะครับ ทางด้านพฤหัสน้อยนี่ใช้สิทธิ์จากตัวสำรองนะครับเข้าเวรแทนนะครับเดิมทีนี่ จะเป็นทางด้านเพชรสิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับ จะชิงกับนนทตัดเชือกกับนนทชัยนะครับแต่ว่าทางด้านเพชรสิริชัยนี่ถือว่าถือว่าดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเกิดอาการป่วยแล้วก็รักษาอาการป่วยหายไม่ทันในรอบตัดเชือกในวันนี้นะครับจึงต้องสละสิทธิ์ไปนะครับก็ถือว่า น่าสงสารทางด้านเดช เพชรเพชรสิริชัยเหมือนกันนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็โชว์ฟอร์มดีมาตลอดเลยนะครับล่าสุดนี้หักปากกาเซียนเอาชนะคะแนนทางด้านลักษณ์สมหมาย สอสมหมายหรือว่าเงาะบางกะปิมานะครับเพื่อเข้ารอบตัดเชือกในนัดนี้นะครับโชว์ฟอร์มไว้สวยเลยนะครับในรอบแต่ว่ามาตกมาตายในนัดตัดเชือกเนื่องจากว่าเกิดอาการป่วยนะครับแล้วก็รักษาอาการป่วยหายไม่ทันใน รอบตัดเชือกที่จะต่อยกันในวันนี้นะครับก็เลยต้องสละสิทธิ์ไปนะครับสำหรับทางด้านเพชรสิริชัยเดชเพชรสีทองก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายของนักมวยนิดนึงนะครับสิทธิ์นั้นก็เลยไปตกอยู่ที่ทางด้านพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมนะครับถือว่าพฤหัสน้อยนี่เป็นความโชคดีเลยนะครับเพราะว่าชกในมวยรอบแค่ไฟเดียวเท่านั้นเองชนะคะแนนทางด้านมังกร ชาติมังกรชห้าพยัคฆ์แล้วก็เดินหน้าเข้าสู่รอบตัดเชือกเลยนะครับถือว่าทางด้านพฤหัสน้อยนี่มีความโชคดีในตัวอยู่แล้วนะครับวันนี้มาเจอกับนนทชัยที่ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเต็งหนึ่งหนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ด้วยนะครับก็ถือว่า น่าจะเจอกระดูกชิ้นโตนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ารอบตัดเชือกแล้วไม่มีใครกลัวใครอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าแล้วก็ที่สำคัญการเตรียมตัวการฟิตซ้อมนี่ต้องบอกว่าเกินร้อยแน่นอนเพราะว่านัดนี้ถือว่าเป็นนัดที่สำคัญอีกหนึ่งนัดนะครับเพราะว่าไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้อย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าอันดับจะต่างกันเลยนะครับเพราะว่าแพ้นี่ชิงแค่อันดับสามส่วนคนชนะจะไปถึงชิงชนะเลิศเลยนะครับไม่มีใครอยากที่จะเป็นผู้แพ้ในนัดนี้อย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นการเก็บตัวฟิตซ้อมนี่เต็มร้อยด้วยกันทั้งคู่แล้วก็การเก็บตัวฟิตซ้อมนี่ก็ค่ายใหญ่เบอร์ต้นๆของเมืองไทยด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ คู่นี้นะครับหลังจากชั่งเสร็จนะครับแปดโมงครึ่งนี่เรทราคาอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสามนะครับอย่างที่แจ้งไว้แล้วนนทชัยนี้ก่อนหน้านี้ก็ฟอร์มดีมาตลอดแล้วก็ถูกคาดหมายให้เป็นตัวเต็งในการที่จะคว้าแชมป์ด้วยนะครับวันนี้ผมก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับเรทเป็นต่อในราคาห้าต่อสามนะครับฟอร์มดูดีฟอร์มสดเลยนะครับสามฟอร์มหลังชนะรวดแล้วก็ที่สำคัญนะครับ วันนี้ลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยด้วยนะครับบรรยากาศดูว่าได้เปรียบนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่านะครับถ้าคู่คี่สูสีนี่ยังไงก็ดูได้เปรียบครับเรทเปิด ห้าสาม อยู่ที่ฝ่ายแดงนนทชัยจิตเมืองนนท์เลยนะครับวันนี้ผมก็ชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับนนทชัยจิตเมืองนนท์ ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการชิงแชมป์ว่างประเทศไทยรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับระหว่างฝ่ายแดงนะครับโยธิน เอฟ เอ Group นะครับหรือว่าสสุรพลส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินชายล่านะครับพอหลักบุญหรือว่าสารวัตรเปมหาไทยนะครับพิกัดต่อกันสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงโยธินต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินชายล่านี่ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับฝ่ายแดงโยธินต่อให้สองปอนด์นะครับแต่ว่าเป็นการชิงแชมป์ว่าง ประเทศไทยรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงโยธินนะครับชกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เมื่อช่วงเช้าก็มาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินชายล่าต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เมื่อช่วงเช้าก็มาหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่ที่ความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับโยธินได้เหลื่อมนิดๆนะครับได้เหลื่อมนิดๆทางด้านฝ่ายแดงโยธินนี่เป็นนักชกจากจังหวัดอุดรนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สอที่ เอฟ เอ Group นะครับโดยมีเสี่ยต๋องเสี่ยเรียมนะครับ เอฟ เอ Group นะครับบุญธรรมเลิงยะวีนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะร่วมกันนะครับขุนเข่าคำชะโนดนะครับมวยขวาเข่าในอาชีพเลยเปิดเกมเดินปั้มจับตีล็อกรัดบัตตีรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานเลยนะครับเป็นมวยเข่าอาชีพนะครับเข่าในเหนียวแน่นเลยนะครับล็อกรัดมัดตีคล้องโหนโดนตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับ สามฟอร์มหลังนี่ก็ไม่ธรรมดายังไม่แพ้ใครเลยนะครับมีชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินชายล่านะครับเป็นนักชกจากจังหวัดเลยนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับโดยมีเสี่ยเกมนะครับเทิดศักดิ์เทศรุ่งเรืองนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีทางด้านพันตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับซ้ายเมืองเลยนะครับซ้ายเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายซ้ายทั้งแถบเลยนะครับหนักแรงอาวุธเร็วนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับมีลูกถีบทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ให้เสียหลักเสียเหลี่ยมเสียทรงแล้วก็เสียอาการมวยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินชายล่านี่เป็นนักชกที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงเลยนะครับเพราะว่าชกไปด้วยแล้วก็รับราชการเป็นตำรวจไปด้วยล่าสุดนี้ก็สิบตำรวจตรีแล้วนะครับถือว่ามีความรับผิดชอบในครอบครัวแล้วก็ตัวเองอย่างค่อนข้างสูงนะครับชกมวยไปด้วยแล้วก็รับราชการไปด้วยนะครับคู่นี้เดิมทีนี่โปรแกรมขึ้นไว้โยธินนะครับจะชิงหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์กับสมิงดำนะครับชออาจารบุญนะครับแต่ว่าทางด้านสมิงดำนี่สละสิทธิ์ไปนะครับเพื่อที่จะไปต่อยวันแชมเปี้ยนชิพนะครับทำให้สิทธิ์นั้น ตกมาอยู่ที่ชายล่าพอหลักบุญนะครับก็ได้น้ำหนักสองปอนด์ด้วยนะครับวันนี้นะครับเก๋ากระดูกดีนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับโยธิน เอฟ เอ Group นะครับต่อยกับใครนี่ดูว่า น้ำหนักเท่ากันนี่หาคู่ต่อสู้ยากนะครับต้องต่อน้ำหนักให้สองปอนด์นะครับวันนี้ก็ต่อให้ทางด้านชายล่าสองปอนด์เหมือนกันนะครับแต่ว่าความนุ่มความสดความห้าวอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินชายล่านะครับวันนี้ผมชอบไปที่เข่าในเหนียวนะครับของทางด้านโยธินนะครับแล้วก็เก๋ากระดูกดีด้วยถึงแม้ว่าต่อน้ำหนักให้สองปอนด์นะครับแต่ว่าไม่ได้ต่อรูปร่างนะครับได้เปรียบเรื่องกระดูกมวย เชิงมวยที่สำคัญเข่าในเหนียวแน่นกว่านะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินชายล่านี่เป็นประเภทซ้ายทั้งแถบจังหวะฝีมืออาวุธเร็วหนักแรงนะครับแต่ว่าวงในนี่ผมมองว่าโยธินดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าเป็นเข่าในอาชีพนะครับ คู่นี้หลังชั่งเสร็จนะครับเรทอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับโยธิน เอฟ เอ Group นะครับเป็นต่ออยู่ในราคาสองต่อหนึ่งเลยนะครับเรทหลังชั่งประมาณสองโมง สองโมงครึ่งนะครับ เป็นต่ออยู่นี่เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับโยธิน เอฟ เอ Group นะครับเป็นต่ออยู่ในราคาสองต่อหนึ่งวันนี้ผมก็มองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับโยธิน เอฟ เอ Group นะครับน่าจะเฉือนเอาชนะรุ่นน้องอย่างชายลาพอหลักบุญขวาเข็มขัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ประเทศประเทศไทยนะครับมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงโยธิน เอฟ เอ Group ส่วนคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกนะครับก็ยังเป็นการชิงแชมป์ว่างประเทศไทยรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองเกาะหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับถือว่าคนชนะก็จะได้รับเข็มขัดสองเส้นเลยนะครับวันนี้มาดูที่เจ้าของแชมป์ก่อนนะครับเจ้าของแชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ปานเทพ วี เค เขาใหญ่หรือว่าเสมียนเทพเสมือนเทพปอเพชรศิรินะครับวันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กนี่มา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับปานเทพมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดแปด ลดไปจุดแปดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูได้เหลื่อมนิดๆนะครับแต่ก็ถือว่าไม่มากนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กนี่เป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่จิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีโดยมีคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับซอเอสุนทรีโลหะพืชเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะร่วมกันนะครับวันนี้ ทีมงานจิตเมืองนนท์ส่งเข้าประกวดสามรายนะครับมาดูกันว่าจะวินกี่รายนะครับเป็นมวยขวานะครับซุปเปอร์เล็กนี่เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยนะครับตีนหน้าแรงครับสูงยาวเข่าแหลมไล่แขนขวางแทงนะครับเตะตั้งขวางแทงนะครับยัดไส้แรงศอกสวนอันตรายฟอร์มสดนะครับหกไฟต์สุดท้ายและยังไม่แพ้ใครเลยนะครับทางด้านซุปเปอร์เล็กฟอร์มสดแล้วก็ชกต่อเนื่องร่างกายดูว่า ค่อนข้างจะสม่ำเสมอเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินปานเทพนะครับวีเคเขาใหญ่หรือว่าชื่อเก่าก็เสมือนเทพปอเพชรศิรินะครับเป็นนักมวยจากจังหวัดกระบี่นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ศิษย์หนุ่มน้อยนะครับโดยมีหนุ่มน้อยเมืองหัดใหญ่สมนึกพัฒบุรีนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมแล้วก็มีเสี่ยวุฒิวีเคเขาใหญ่นะครับให้การสนับสนุนแล้วก็มีอัดฉีดก่อนชกเป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับเปิดเกมค้ำแทงคล้องคอแทงยัดไส้แรงนะครับศอกอันตรายนะครับสามฟอร์มสุดท้ายนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับฟอร์มนี่ถือว่าดีทั้งคู่นะครับ แต่ว่ามาดูเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายผมดูว่าไฟสุดท้ายนี่ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินปานเทพนี่ชกไว้เดือนกุมภาพันธ์ปีหกสี่ช่วงต้นปีเลยนะครับเท่ากับว่าเหลือเวทีไปถึงเก้าเดือนนะครับทางด้านปานเพชรฝ่ายน้ำเงินนี่ชกไว้ไฟสุดท้ายเมื่อช่วงต้นปีนะครับเหลือเวทีไปเก้าเดือนนะครับผิดกับทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กที่ชกเคลื่อนไหวร่างกายเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับไฟสุดท้ายชกไว้เมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับดูว่าการเคลื่อนไหวร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กนี่เคลื่อนไหวร่างกายเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่าแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มสดหกไฟยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ว่าความกระดูกมวยนี่ชื่อมวยกระดูกมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับปานเทพเพราะว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะกว่านะครับชื่อมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินมาก่อนนะครับแต่ว่า ร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กดูดีกว่านะครับแล้วก็ฟอร์มสดเลยช่วงนี้นะครับเรทนะครับหลังชั่งเสร็จอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับเรทเปิดหลังจากชั่งเสร็จนะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับฉะนั้นวันนี้ผมก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับดูว่าร่างกายช่วงนี้ดูได้เปรียบนะครับชกประจำสม่ำเสมอมากกว่า แล้วก็ที่สำคัญหกไฟยังไม่แพ้ใครด้วยนะครับแต่ว่ากระดูกมวยอาจจะเป็นรองนิดๆนะครับแต่ว่าร่างกายดูดีกว่าวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านปานเทพ วี เค เขาใหญ่ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยได้สำเร็จนะครับแล้วก็คว้าเข็มขัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ประเทศไทย อีกเส้นหนึ่งมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ คอมวยห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังนะครับมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดอำนาจก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดัง สำหรับมวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่สามเลยนะครับคู่เอกนำรายการนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงโยธิน เอฟ เอ Group นะครับเรทเป็นต่ออยู่ในราคาสองต่อหนึ่งครับมวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงคู่ที่สามคู่เอกนะครับโยธิน เอฟ เอ Group นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับก่อนขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะการลงทุนนะครับตั้งอยู่ความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านร่ำรวยเงินทองเฮงๆรวยๆกันทุกท่านวันนี้เข้าตัวไหนลงทุนตัวไหนจิ้มตัวไหนก็ขอให้ถูกกันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับอย่าลืมนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ